สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกดทางซ้ายเข้ามาได้โอกาสทั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วนะไม่พลาดตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับแถมมีลิงก์แล้วซับนะตัวเนี้ยท่านสามารถนำลิงก์ตัวเนี้ยไปสร้างรายได้กับท่านได้เลยนะครับส่งให้เพื่อนหรือว่าวางตามช่องทางมีเดียต่างๆได้เลยสนใจสอบถามแอดมินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะใช้ยังไงตัวนี้วางยังไงครับง่ายๆแนะนำให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทีเด็ดเราจะไปที่กันโชเซเรียอานะครับ เอซีมิลานเปิดบ้านพบเอสโรม่านะเจ้าบ้านมิลานอยู่อันดับสามบนตารางคะแนนของกันโชนะครับส่วนโรม่าอันดับหกของน้ามูรินโญ่นะครับ มาดูฟอร์มช่วงหลังกันหน่อยคู่นี้เจอกันมาหกเกมหลังล่าสุดเป็น เอซีมิลานเหนือกว่าว่ะหกเกมหลังมิลานอัดไปสี่เกมโรม่าชนะเกมเดียวเลยและเกมหลังสุดที่โรม่าชนะได้คือในบ้านนะปีสองพันสิบเก้าเลยนะ น่าเป็นห่วงหน่อยนะมาดูฟอร์มมิลานหน่อยนะครับ สิบเกมหลังล่าสุด เอซีมิลาน ชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยรวมก็ดีที่แพ้สามเกมเนี่ยคือเกมอุ่นเครื่องนะแต่เล่นในลีกดีมากนะไปเยือนสแลชนะอย่างเงี้ยนะอัตราการบวกไม่ค่อยดีครับเพราะลงอุ่นเครื่องไปด้วยนะบวกไปสามเสียไปเจ็ดนะครับ ส่วนฟอร์ม เอซี มิลานในบ้านสิบเกมหลังสุดโอ้โห แพ้สองนะชนะแปดบวกดีด้วยนะบวกไปเจ็ดเสียสามเนี่ยเปอร์เซ็นต์การบวกสูงในบ้าน เอซี มิลานเชียร์ได้เนี่ยโรม่าไหวเปล่าดูสิบเกมนะ สิบเกมหลังล่าสุดเอสโรม่าของน้ำมูรินโญ่เสมอสี่เหนียวแน่นเหมือนกันนะเนี่ยชนะสี่แพ้สองเองแต่บวกไม่ดีนะบวกไปสามเสียไปเจ็ดนะ บางทีต่อเยอะยิงไม่ถึงนะโรม่านะ โรม่านี่มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะไม่ค่อยบวก เหมือนสเปอร์อังกฤษอะโรม่าทรงเดียวกันแหละ โรม่าสิบเกมหลังล่าสุดเกมเยือนโอ้โห นะเกมเยือนเล่นดีนะแพ้เกมเดียวเองเสมอไปสี่ชนะห้านะแต่อัตราการบวกบวกไปสี่เจ้าหนึ่งเสียห้าเปอร์เซ็นต์การบวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง เป็นบอลที่เล่นดีนะเว้ยแต่ไม่ค่อยบวกนะ <laughs> มากนะ เอาเป็นว่าคู่นี้ชอบ เอซี มิลานนะดูจากราคาและฟอร์มการเล่นแล้วนะครับไปไปเช็คราคากันที เอซี มิลานต่อครึ่งลูกตอนนี้ หนึ่งจุดแปดแปด ครับลองได้เต็ม ถ้าต่อครึ่งคุบลูกที่ เอซี มิลานได้ สองจุดหนึ่งสาม ลองได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะปปถ้าต่อได้ หนึ่งจุดหกสอง ที่ เอซี มิลานปปน้อยนะ ผมว่าวัดใจดีกว่า เอซี มิลานในบ้านครึ่งลูกนี่แหละนะคิดว่ามีโอกาสบวกสูงนะครับเชียร์ได้ที่ เอซี มิลานฮะ ส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่กันโชซีรีอาครับเป็นลาซิโอเปิดบ้านพบเอมโปลีลาซิโอปีนี้เล่นดีครับอยู่อันดับห้าบนตารางคะแนนกันโชซีรีอาต่อหนึ่งลูกนะเอมโปลีอันดับสิบสี่นะครับผลงานคู่นี้หกเกมหลังล่าสุดก็ หกเกม ลาซิโอโห ลาซิโอชนะไปห้าเสมอเกมเดียวเกมล่าสุดนะโหลาซิโอเหนือกว่าเว้ย มาดูผลงานลาซิโอหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดรวมอุ่นเครื่องด้วยสามเกมก็ชนะไปห้าแพ้ห้านะครับบวกสองเสมอหนึ่งเสียไปห้าเกมเปอร์เซ็นต์การบวก total ไม่ค่อยดีเลย ลาซิโอในบ้านสิบเกมหลังก็เสมอไปสองแพ้สองชนะไปหก ฟอร์มดีอยู่นะ ในบ้านบวกไปห้าเจ้าหนึ่งเสียสี่เปอร์เซ็นต์การบวกใช้ได้ในบ้านนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอมเปรีปีนี้สิบเกมหลังล่าสุดก็ เสมอสองชนะสี่แพ้สี่นะทรงๆใช้ได้ บวกไปหกเกมอ่ะเสียสี่เปอร์เซ็นต์การบวกดีนะแต่ส่วนใหญ่อุ่นเครื่องไงอุ่นเครื่องไปสี่เกมบวกไปสามเกมแล้วนะอืมแต่เกมทางการไม่ค่อยดีเอมโปลีนะฟอร์มก็เลยอันดับคะแนนค่อนข้างน้อยนะครับสิบสี่อยู่โซนกลางตารางลงไปทางล่างนะครับ สิบเกมหลังล่าสุดเอมโปลีเกมเยือนชนะสามเสมอสี่แพ้สามใช้ได้เลย บวกดีด้วยว่ะบวกไปเจ็ดเสียสามเองโอ้โห เป็นบอลรองที่ได้ตังค์ดีของเอมโปลีนะประมาทไม่ได้ว่ะ <coughs> ลาซิโอต่อหนึ่งลูกได้เต็ม ลองเอมโปลีหนึ่งลูกได้ หนึ่งจุดเก้าสาม ผมในใจผมแวบมาว่าให้ลองให้ลองลูกควบนะ ถ้าอยู่ลาซิโอครึ่งควบลูกได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะลองได้ สองจุดสองห้า น้ำล้นเลยนะครับ ผมว่าผมจะลองเอมโปลีสักลูกควบอ่ะแพ้ลูกหนึ่งได้ตังค์เลย <laughs> ผมว่าผมแบ่งเล่นก็ได้เอมโปลีลูกควบสักครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ ลองสักลูกหนึ่งครึ่งหนึ่งนะผมคิดว่ามีโอกาสยันได้ว่ะต้องเป็นบอลรองที่ได้ตังค์ดีนะเชียร์ได้นะครับอยู่ที่ เอมโปลีทีมเยือนได้เลยนะครับทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับส่วนมีลิงก์และซับสร้างรายได้ครับสนใจสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้ไงทำยังไงครับไม่ยากเลยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ